สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 498 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่ท็อปนะครับจะปลอมตัวสายฟรีไปสุ่มแชทโลกปักธงนั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้พี่ท็อปจะแต่งตัวตามนี้ไปปักธงเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นชุดสายฟรีทั้งชุดนั่นเองนะครับผมบอกเลยชุดนี้โคตรตึงนะครับทุกคนพอดีว่าพี่ไปเห็นคนคนหนึ่งนะครับแต่งตัวแบบนี้ในโซนนะครับซึ่งมันเป็นแบบว่าชุดสายฟรีไงหล่อเท่จัดนะครับผมพี่ท็อปก็เลยแบบว่าเอามาแต่งตัวตามเนาะและก็นะครับสำหรับเท้าเปล่านะครับน้องๆไม่ต้องสงสัยหรอกนะครับว่ามันเป็นของสายฟรีไหมมันไม่ใช่ของสายฟรีนะครับทุกคนแต่ว่าพี่ท็อปก็ใส่แบบ
Nope.
ไปทำทรงเฉยๆนะครับแล้วก็ครับสำหรับ EP นี้พี่ท็อปก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับก็เป็นสมศักดิ์ปักธงนะครับทุกคนชื่อโคตรกากบอกเลยแล้วก็สำหรับ EP นี้ก็อยู่แรงแดง3ดาวเหมือนเดิมเนาะก็แต้ม 4,294 นะครับทุกคน
Nope.
และก็สำหรับวันนี้เซตการแต่งตัวก็มีตามนี้นะครับจะเป็นในส่วนของทรงผมเกียนบุนะครับและก็ปะแป้ง และก็จะเป็นในส่วนของเสื้อสีขาวเนาะก็เป็นผ้าผสมนะครับแล้วก็จะเป็นกางเกงเบสบอลชายสีขาวนะครับแล้วก็จะเป็นเท้าเปล่านะครับทุกคนก็นะครับสำหรับชุดนี้ก็เป็นชุดสายฟรีนั่นเองนะครับแต่ว่าพี่ท็อปก็แค่ใส่เท้าเปล่าให้มันดูเท่เฉยๆเนาะแล้วก็สำหรับ EP นี้ท่าทางจะมีตามนี้นะครับที่พี่ท็อปจะเอาไปก็ท่าปักธงเช่นเคย และก็จะเป็นนี่เลยนะครับท่าใหม่ๆเนาะ MP เวล8ครับผมนี่ตึงๆเลย MP40 ยาโลโคตรเท่ และก็เป็นลูกซองเวล8นะครับ เป็นลูกซองสกอร์ปิโอเนาะตึงจัดนะครับทุกคน และก็จะเป็นท่า B-boy นี่ครับผม และก็ครับจะเป็นในส่วนของท่าฟาร์มาส และก็ครับจะเป็น M4A1 และก็ท่าลูกซองนะครับ
Nope.
และก็ครับจะเป็นในส่วนของนี่ทอมสันนะครับผมตึงๆเลยก็สำหรับท่าทาง EP นี้ก็จะเอาไปตามนี้นะครับผมและก็ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเรานะครับไปสุ่มแชทโลกปักธงกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปทุกคน let's go ครับผมไปสุ่มแชทโลกปักธงกัน ปิ้ว โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในตีแชทโลกแล้วนะครับเปิดไมค์คุยก่อนละกัน ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
อีตัวเลียวก็อีดอก ครับผม
เอ้าทุกคนผมโดนเตะออกจากห้อง โดนด่าว่าครับพ่อมึงเฉยอะไรกันครับเนี่ยกูท้อเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ กูฮัลโหลครับสวัสดีครับด่ากูครับพ่องและเตะกูเฉยอะไรกันครับเนี่ยทุกคน โอ้โหเศร้าเลยครับไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปหาสุ่มแชทโลกกันต่อดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับก็มาอยู่ในตี้แชทโลกแล้วนะครับผมและคือตี้นี้นะครับแต่งตัวโคตรฮาเลยเว้ยทุกคนดูดิแต่ละคนอยากตึงอ่ะเปิดไมค์คุยดีกว่านะครับจัดไปครับผม ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับไก่
ครับสวัสดีครับ
ว่าครับแม่น้อง
เฮ้ยสวัสดีครับผมเฮ้ยพี่ชายเล่นด้วยได้หรือเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้แล้วครับไม่รับไก่เขาตีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้พี่ชายคนไหนกันบ้างครับเนี่ย
อืม
กูนี่โซโลโปกรู้จักปะ
ผม
เย็ดเคเฮ้ย
ป่าติ่มตายอะเนาะ
อ่ะ
เย็ดเค
ป่าติ่มตายอะ
โอ้โห
ผมนี่แบบไปเป็นแบบพ่อมึงอะไอ้เหี้ยที่แบบคุมประเทศอะ
เย็ดเคเฮ้ยพี่ชายอย่างตึงเลยว่ะเฮ้ยพี่ชายทรงผมพี่นี่ก็ทรงพระเจริญปะเนี่ย
อะไรวะ โอ้โหทรงเหมือนพ่อมึงอะ
เอ้าเฮ้ยพี่ใจเย็นก่อนดีอย่าด่าพ่อดิพี่
แล้วทำไมอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่แต่งตัวโคตรเท่เลยอ่ะ
เฮ้ยกูแต่งตัวเหมือนพ่อมึงอะพ่อมึงแต่งแบบไหนกูแต่งแบบนั้นอะ
เย้พี่อย่างตึงเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยแบบมึงแต่งตัวโง่อย่างเงี้ยแบบมีปัญญาแบบมีเหมือนกูปะเนี่ยมีเหมือนกูเปล่า
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขิงท่าใส่ผมเลยเหรอ
เอ้ยมีเปล่าไอ้เหี้ย
เปล่าไม่เปล่า
สมศักดิ์ปักธงควยอะไรไอ้เหี้ยไม่มีหรอกไอ้เหี้ยปักธง
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วนั่นคอมอะไรอ่ะ
โง่ๆอะ
ชื่อโคตรมโนอ่ะ
คอม Shopee เปล่า
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไอเชี่ยพี่ชาย
คอม9 บาทเปล่าไอ้เหี้ย
เออคอม Shopee เปล่า
โอ้โห
ไปหมุน มาเปล่าเนี่ยไปหมุนสล็อตมาเปล่า
เจ็บจี๊ดว่ะพี่ชายโหเจ็บจี๊ดว่ะ
กูดูทรงได้ส่วนลดมานะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วมึงจะกดท่าไหมวะเฮ้ย
เย็ดเค
เออ
เฮ้ยใจเย็นครับพี่ชายใจเย็นก่อนครับ
กดท่าไหมจังวะ
เฮ้ยก็มีให้กดไงพี่ชายผมไม่มีแบบพวกพี่ไง
สัตว์แบบไก่แบบ
จอก
ไก่แบบไอ้เหี้ยโคตร
โอ้โห
ต่อนะต่อ
กระจอกอะแต่งตัวอย่างจนน่ะไอ้เหี้ย
ตั้ง
เออหือ
ตั้งชื่อมโนจัดอะ
ทำไมเหรอครับ
สมศักดิ์ปักธงพ่อมึงไอ้เหี้ยไหนปักธงให้ดูดิไอ้เหี้ยปักธงเหี้ยอะไรไม่เห็นมีเลยสัตว์มึงปักดิ
เพอเจอร์ไอ้เนี่ย
โอ้โห
เออ
อยากได้บัตรก็
พี่
ปัญญาอ่อน
เพอเจอร์
ใจเย็นดีครับแหมลมด่าผมซะยับเลยอ่ะโอ้โห
ทำธงตั้งชื่อมีปักธงเนี่ยไม่มีอ่ะควายชิบหายเลย
เฮ้ยถ้าผมมีปักธงนี่แบบผมปักไปแล้วพี่ชายผมก็ตั้งชื่อไปงั้นแหละ
เพอเจอร์เพอเจอร์ มึงเพอ
เฮ้ย
ปักทูบไปดีทูบไปดีตรงเนี้ย
เจอร์
อะไรเหรอครับ
ปักทูบเหรอครับตรงเนี้ยไม่มีเราปักธงอะ
โอ้โหอยากปักธูปไหว้พ่อจังเลยครับเนี่ย
อืมไหว้พ่อมึงอ่ะ
นี่ไง พ่อนั่งอยู่เนี่ยเห็นปะโอ้โห
ให้พ่อไง
เฮ้ยพวกพี่แบบอายุเท่าไหร่กันครับเนี่ยแบบด่าพ่อล้อแม่เก่งกันจังเลย
เสือกครับเสือกอันนี้เสือกนะครับ
เฮ้ยป่าแบบ
นี่กูครับไอ้สัตว์
เห็นแบบว่าเสียงยังเด็กน้อยอยู่เลยไง
ต่อยปากมึงได้อ่ะ
อีกน้อยพ่อไง
อืม
อุ้ยเจ็บจี๊ดว่ะโอ้โหเฮ้ยทำไมดุกันจังเลยครับเนี่ย
กูเตะปากมึงแตกได้อ่ะ
เย็ดเคเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมดุกันจังเลยครับเนี่ย
ลองถามพ่อมึงดูดิ
โอ้โหเจ็บจี๊ดอีกแล้วเนี่ยพี่ชายผมมีท่านี้
วันนั้นพ่อมึงกินนั่ง วันนั้นพ่อมึงนั่งกินเหล้าบ้านกูอะ
เฮ้ย เย็ดเคเฮ้ยแล้วเป็นไงบ้างครับพี่วันนั้นน่ะ
พ่อมึงโดนกูต่อยปากแตกอ่ะ
เออกูตบลูกโต๊ะอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยทำไมพี่ชายโหดอย่างไรครับเนี่ยพ่อผมตายแล้วพี่รู้เปล่า
อืมไม่เป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยวนะวันนั้นเปล่า
เดี๋ยวไปเยี่ยมงานศพพ่อมึงบ่อย
พี่วันนั้นหรือเปล่าที่พี่ตบพ่อผมตุยเนี่ย
ๆเออกูเองแหละไอ้เหี้ยพ่อมึงโง่ให้กูตบเองอ่ะ
จริงปะเนี่ย เย็ดเคพี่แม่งโคตรตึงเลยว่ะโหอย่างชอบพวกพี่เลยว่ะ มาทุกคนเดี๋ยวเรานะครับปักธงอัดหน้าแม่งเลยละกันนะครับผมมาครับ1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing me.
ยารูอย่างตึงอ่ะโอ้โหพวกเด็กเว้นนี่ด่าพ่อผมยับเลยนะอย่างชอบเลย เฮ้ยพี่ชายนี่ไงผมปักธงให้ดูแล้วเนี่ย
จอก
มอสปะวะเนี่ยสคริปต์ปะวะ
จอกกระจอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะพวกพี่ท้าให้ผมปักธงเองไม่ใช่หรอ
ไม่ได้เฟี้ยว
ปักธงปลอมหรือเปล่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
สคริปต์เปล่า
สคริปต์ไปดิโอ้บางคนสคริปต์ไปดิ
เพราะว่าโหลดมาแน่โหลดสคริปต์ไอ้อ่ะ
เฮ้ย พี่ชาย
ไอ้เหี้ยนี่ตรงนี้
เฮ้ยไม่มีหรอก
ผมแบบ
ลงมอดอ่ะ
ครับตรงอ่ะ
ไปเช่ารหัสมาไว้พี่300อ่ะต่อละชั่วโมงอ่ะโคตรแพง
ว่าแล้วคอม Shopee ไม่มีปัญญาได้หรอกมึงอ่ะ
เย็ดเค
อืม
โอ้โห
ไอ้เหี้ยใช้คอมเพื่อนเปล่าไอ้เหี้ยใช้คนข้างบ้านอะไอ้เหี้ยโง่จัดอะ
อยู่ร้านเกมอยู่
โอ้โห
เออ
ร้านเกมอะไรอ่ะ
เย็ดเคเฮ้ยพวกพี่แบบดูถูกผมจัดเลยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูดูทรงร้านเกมนะเว้ยไอ้เหี้ย
เย็ดเคทำไมพวกพี่แบบไม่มีแบบผมอิจฉาแบบเลยร้องคอมร้านกงร้านเกมวะเนี่ย
เฮ้ยไม่จำเป็นต้องมีหรอก
โอ้ยสัตว์ดูทรงสคริปต์อะ
จริงปะเนี่ย เฮ้ยทำไมพวกพี่ร้องเก่งจังเลยครับเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องมีหรอกไอ้ท่าโง่ๆอ่ะ
โอ้โห
เหมาะกับคนโง่ๆอย่างมึงด้วย
ไอเชี่ยเจ็บจี๊ดว่ะพี่ชาย เนี่ยพี่ชายแบบมีแต่ท่าเก่าๆอ่ะเนี่ยเห็นกดแต่ท่าเก่าๆอ่ะ
คน คนโง่นั่นน่ะที่มีอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ชายแบบกดแต่ท่าเก่า
อะไร ก็เก่าตะเลอ่ะเออก็เก่ากูตะกูเลอ่ะ
ไร้สาระครับไร้สาระ
ๆแลกกับผีอะดิโอ้โห
เออ
แต่กูเลอ่ะ
เนี่ยแบบ
ไอ้เหี้ย
มีปะล่ะมีปะล่ะ
ท่าปืนแปดอ่ะมีเปล่าท่าปืนแปดอ่ะมีเปล่า
เออแล้วมึงมีไหมอ่ะ
เนี่ยกูก็มีแต่กูไม่ได้ใส่มาครับน้อง
ใช่เปล่าใช่เปล่าครับ
ไอ้ควาย
กูมีหมดครับกูมีหมดครับ
จริงปะครับพี่อุ้ยนี่ผมกดท่านี้คอมพวกพี่กระตุกปะเนี่ย
โอ้ยปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
โอ้โหลื่นๆครับน้องไม่ใช่คอม Shopee ว่ะ
คอมมึงหรือเปล่าครับไอ้ลาซาด้า
ใช่ป่ะหุย
เล่นกับหัวพ่อมึงอะครับน้อง
พี่คอมผมแม่งโคตรกระตุกเลยว่ะกดท่าเนี้ย
กับ
อุ้ยโอ้โห อย่างเจ็บจี๊ดเลยว่ะพี่โอ้โหเจ็บจริงนะเนี่ยโดนคำว่าก่ำเข้าไปเนี่ย
กำกำเหมือนคนในอ่ะ
โอ้โหพี่โอ้โห
กำเหมือนคอม9
พี่
บาทมึงเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะผมสงสัยอ่ะทำไมเสียงพวกพี่เด็กจังเลยครับเนี่ย
เออ ก็ต่อยปากมึงได้อ่ะ
กูว่าแบบ
เขาก็บอกเรื่องของกูไงไอ้สัตว์
โอ้โห
แบบว่าหน้ามึงเนี่ยแบบไม่ยังไม่เทียบแบบผิวตีนกูเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยผิวหน้าอย่างเหี้ย
ESK โอ้โห เหยียดเก่งจัดบูลลี่เก่งจัดแหมดูถูกคนอื่นนี่เก่งจังเนาะ
อืมทำไมอะเรื่องของกูอะ
อุ้ยครับ
แล้วทำไมอ่ะ
ครับพี่โอ้โหแหมตั้งชื่อทรงพระเจริญชุดก็แม่งโคตรทรงพระเจริญเลยอะครับพี่ชาย
ดูทรงหน้ามันด้วย
เออแล้วทำไมอ่ะ กูบอกแล้วกูจะแต่งแบบเดียวกับพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยพ่อมึงแต่งแบบไหนกูแต่งแบบนั้นอ่ะ
อือหือ อุ้ยขอบคุณมากครับพี่ที่แบบโอ้โหยังให้เกียรติพ่อผมนะเนี่ย
เฮ้ย พ่อมึงลงไปแล้วเนี่ย
เอ้ยใช่แล้วครับพี่โห
จงภูมิใจซะไอ้น้อง
ครับครับครับพี่ชายงั้นเดี๋ยวแบบ
เอ้ย มึงอย่าลืมเดี๋ยวพ่อมึงลงศพลงอ่ะ
ผมแบบ เอ้ยเดี๋ยวผมไปก่อนดีกว่าครับพี่ชายไม่ค่อยอยากอยู่อะครับพี่เสนียดอะ
เออไอ้เหี้ยควายไปตายไหนก็ไปไปไป
เออไปไหนเอาไปไปเหี้ยไปหา
เฮ้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ย
พ่อมึงนะไอ้สัตว์
มาเสนียดเฉยๆครับพี่เดี๋ยวนะ
เออโง่ไหมกราบตีนกูก่อนไปก็ได้นะไอ้เหี้ย
ไอ้เนี่ยพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
เย็ดเค โอ้โหคำก็พ่อสองคำก็พ่อเฮ้ยแบบช่วงนี้พี่ชายผมโดนด่าพ่อยับเลยอะแบบโดนบ่อยมากเลยรู้เปล่า
ไปตายไวนะ ควร สมควรนะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวมึงครับเดี๋ยวมึงอ่ะ
เออ
เฮ้ยพี่ชายพี่อย่าโหดกันดิ
อยากไปไป
สมควรแล้วมึงอ่ะ
ไปไหนก็ไปไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ก็โหดกันเกินอ่ะพี่โหดกันจัดเลยอ่ะ
ไปเลย ไปไหนแล้วไปไปเนี่ยรำคาญว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ชายผมแบบขอถามพวกพี่3คนได้ปะที่บ้านเนี่ยพวกพี่มีพ่อมีแม่กันป่ะหรือว่าแบบอยู่กับยายอยู่กับปู่อะไรเงี้ย
ไปเนี่ยวะ
อะไร
เอ้าก็บอกกูก็บอกแล้วกูอยู่กับแม่มึงไง
ไม่ใช่มึงอ่ะ
ไม่ใช
ไม่ใช่มึงนะคะไอ้เด็ก
่
เออ
กำพร้าไอ้เหี้ย
พี่ชายผมสงสัยเฉยๆแบบเหมือนแบบคำพูดพี่แต่ละคำอะไรเงี้ยเหมือนแบบไม่มีคนอบรมสั่งสอนอะไรเงี้ย
โอ้โห
มึงนี่สารแหน่จัด
เฮ้ยสารแน่ดิพี่
ชีวิตกูอะครับไอ้เหี้ย
เฮ้ยชีวิตแบบ
เสือชิบหาย
เออ
ชีวิตที่แบบหน้าบัดซบปะเนี่ยใช่ไหม
โอ้ชีวิตมึงหรือเปล่า
ชีวิตมึงก็เปล่า
ชีวิตมึงหรือเปล่าครับไอ้เหี้ยบัตรซบจัดเลย
เฮ้ย จริงปะเนี่ยเฮ้ยพี่ชายทุกวันนี้แบบชีวิตผมโคตรดีเลยนะแบบเฮ้ยชิลจัดเลยอะ
เด็กเก็บขยะเปล่ามึงอ่ะ
เฮ้ยเจ็บจี๊ดว่ะเฮ้ยพี่ชายเจ็บ
อืม
เอารหัสไป
จี๊ดว่ะ
เนี่ย
คืนเขาด้วยนะมึงอะ
อุ้ยครับพี่
มึงไปขโมยตังค์พ่อตังค์แม่มาเช่าปักธงเปล่าไอ้เหี้ย
ใช่ใช่นี่ไงพี่ผมแบบแอบไปเอากระตังแบบของพ่อของแม่ผมมาแบบเอาไปเช่าปักธงแม่งแบบชั่วโมงละ300อ่ะโคตรแพงเลย
เออ ไอ้เหี้ยพ่อแม่เก็บขวดขายไอ้เหี้ยนี่เอารหัสมา
เย็ดเค
แอคไง
ดูถูกเก่งจัดเลยครับพี่ชายผมไม่อยากอยู่แบบตีนี้เลยว่ะ
เหี้ยเช่าเขาไม่ต้องเช่ารหัสอีกเหรอวะ
แม่งแบบโคตรโคตรสว่างเลยอะพี่ชาย
ไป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 ไหนก็ไปไปไอ้โง่แบบมึงอะ
ไปไหนก็ไปไปเหี้ยเดี๋ยวมึงเลย
เออไอ้เหี้ย ไปตายในรถเก็บขยะมึงอ่ะ
ครับ
เออเหี้ยไปตายไปสัตว์
ครับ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 พี่
ละเอียดว่ะ
เหี้ย
ชายครับไปไปแล้วครับพี่ชายครับไปแล้วครับพวกเหี้ย
เออไปไหนก็ไป
อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปสุ่มแชทโลกกันต่อดีกว่านะครับผม Let's go ครับทุกคน ปิ้ว โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในตีแชทโลกแล้วนะครับเปิดไมค์คุยดีกว่านะครับผมจัดไป ฮัลโหลครับสวัสดีครับได้ยินไหม
สวัสดีครับ
ได้ยินครับเฮ้ย
การเจอคนดังปะเนี่ย
คนดังปะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
คนดังปะเนี่ย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่คนดังครับน้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณนะเนี่ย
คุณพี่
เฮ้ยเหมือนใครอะ
เหมือนพี่คนที่ เคยดูอ่ะ
เคยดูเนี่ยคนไหนอะ
เฮ้ยใช่เลย
คนไหนอะ
คน
อุ้ยเสียงโคตรเหมือนน่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เอ้ย
บ้าพี่แบบปลอมเสียงเอาตอนเนี้ย
อุ้ยเดี๋ยวเอาเสียงเอาเสียงจริงๆหน่อยพี่
ไม่ใช่พี่
นี่ไงเสียงจริงๆอ่ะแบบฮัลโหลครับสวัสดีครับอะไรเงี้ย
23 เชี่ยไม่ใช่ละ เฮ้ยคนดังมาที่ติ๊ก
เฮ้ยดังจริงเหรอไม่มีไม่มีพี่ไม่เล่นอ่ะ
ดังดังเพราะเปิดลำโพงครับ
เฮ้ย
ใช่แล้วเอ้ยเอ็งพูดถูกใจพี่มากเลยไอ้น้องเอ็งคนไหนเนี่ย
อุ้ย อย่างนี้ต้องผมเบอร์ไหนวะดูดิ
ไม่ต้องเบลอหรอกเอ็งชื่อ
เฮ้ย
เนตกับเงาพี่เนตกับเงาพี่เนตกับเงา
อะไรเนี่ย ต้องมาใช่ไหม
ไม่ถึงการไม่ถึงเกณฑ์จะบอกว่าชิสันเลยเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9
ต้องส่งของขวัญแล้วปะ
พี่ตึงไงเฮ้ยเอ็งอยากได้อะไรไอ้น้อง
อยากได้ท่าหัวใจพี่
ผมอยากได้ท่าหัวใจครับพี่
เอ็งคนไหนนะ ไอเนตรนภาใช่ไหมไอเนตรกาเงาอะไรทุกอย่างอ่ะ
เฮ้ยเน็ตกับเงาพี่เน็ตกับเงา
เออนั่นแหละ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยเอ็งอยากได้ท่าหัวใจเหรอวะ
พี่ ต้องได้แล้วไหมพี่
พวกเอ็งอยากได้ท่าหัวใจเหรอวะ
ครับ
ครับ
เฮ้ยคนไหนบ้างอ่ะคนไหนบ้าง
ผมขอด้วยครับพี่ผมขอด้วย
ทุกคนเลยเหรอ
BF ครับ BF ใช่ครับทุกคนเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเองอยากได้ท่าหัวใจเองต้องพูดคำว่ารักพี่ท็อปนะครับให้พี่ฟังก่อน
รักพี่ท็อปนะครับ
ไม่ใช่เอาพร้อมกัน
รักพี่นะครับ
เอาพร้อมกันก่อนพูดเลยพร้อมกันเลย
3 2 1
รักพี่ท็อ
นะครับ
ปนะครับ
เองพูดอะไรกันอ่ะพี่ฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เอา
เชี่ยการเจอคนดังเจอคน
เจอคนดัง
การเจอคนดัง พี่ครับรับแอดผมหน่อยครับพี่ครับรับแอดพี่ออก
จริงเหรอ เดี๋ยว เองพูดว่ารักพี่ท็อปก่อน
รักพี่ท็อปครับ
รักพี่ท็อป
รักพี่ท็อป
พวกเองอยากได้ท่าหัวใจกันใช่ไหม
ใช่
ครับ
ครับครับ
เฮ้ยอ่ะพี่ส่งให้แล้ว
เฮ้ย
ส่งให้3คนเลยส่งให้3คนเลย
ผมยังไม่เห็นเลยพี่
ส่งให้จริงเนี่ยในกล่องจดหมายเนี่ย
ผมไม่หรอก
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยพี่ เกินไป
เอาจริงอ่ะ
พี่ตัว
การ
เฮ้ย
ตึงไงพี่ตัวตึงไงเองเข้าใจปะ
อุ้ย
พี่ครับพี่เอาไปลงยูทูบเลยครับ
นี่
ว่าอยู่เสีย
เองฟังพี่เองดูนี่เองดูนี่เองดูนี่เอ้ยเองไม่
ผม
ไหนครับครับ
ต้องดูหรอก เดี๋ยวกดท่าพร้อมพี่ได้ไหมเดี๋ยวพี่แบบจะแคปแบบไปลง story อะไรเงี้ยได้ปะ
ได้ครับ
ได้ครับได้
เฮ้ยมาเดี๋ยวพี่นับให้นะกดท่าพร้อมกันนะ มาเอานะ
ท่าไหนพี่
1 2ท่าไหนก็ได้มาเอาใหม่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 เดี๋ยวนับใหม่
โอเคพี่
โอ้ย
1 2 3
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เชี่ย
ตึงไหมน้องตึงไหมตึงไหม
ไอ้เหี้ยปากธง
ตึงปะตึงปะ
พี่ครับ พี่ครับเอาไปลง
โคตรตึงเลยพี่
เอาไปลง
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย เอาพี่ครับผมกราบพี่เลยพี่ครับรับแอดผมหน่อยครับผมกราบพี่เลย
เจอคนดัง
<laughs> อยากให้รับแอดเหรอไหนไหนบอกรักพี่ท็อปอีกทีนึงก่อน
พี่ ครับ รักพี่ท็อป
พี่ท็อปครับ
รักพี่ท็อป รับแอด
รักพี่ท็อป
อ่ะ
หน่อยครับ
พี่ add ไปแล้วพี่
ครับรักพี่ท็อป
add ไปแล้วทุกคนเลยพี่ add ไปแล้ว
เย้เย้ ผมมีเพื่อนเป็นคนดัง
ยี่ คนดังคนดัง
คนดังอุ้ยเชี่ย ผมไปติดตามพี่อยู่ผมติดตามพี่ทุกวันเลย
เฮ้ยจริงเปล่า
จริงครับ
สมศักดิ์
พี่หล่อปะพี่หล่อปะ
สมศักดิ์ปักธง
หล่อครับหล่อครับ
เออเองแม่งพูดดีว่ะน่ารักว่ะ
เนี่ย
แล้วผม ก็เอาสเต็ปพี่มาเล่นด้วย
เนี่
จริงเหรอ
ยผมตั้งพี่เป็นเพื่อนสนิทดีกว่า
ธงเอง
ได้เลยได้เลยเจอกันไอ้น้อง
ได้ผมด้วยพี่ผมด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฟังฟังฟัง
การเดี๋ยวเอาไปลงติ๊กต็อก
โอเคพี่
ไอ้การ
ฟังก่อน ฟังก่อนฟังก่อน
ครับ
ก่อนพี่ไปอ่ะเดี๋ยวพวกเองแบบบอกรักพี่อีกทีหนึ่งได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมพี่มา
อะไรนะ
ได้พี่
เล่นทุกวันเลย
อะไรอะพี่
เฮ้ยจริงเหรอจะบอกรักพี่ทุกวันเลยเหรอ
ใช่ครับใช่บางวันผมก็ไม่
ญาติลูก เย็ดเคเฮ้ยเฮ้ยไหนไหนเดี๋ยวพี่จะไปแล้วบอกรักพี่ก่อนอีกทีหนึ่งไหนรักพี่ท็อปดิ
รักพี่ท็อ
รักพี่
รักพี่ท็อปครับ
ปครับ
เย็ดเคน่ารักชิบเป่งเลยตี้เนี้ย
เฮ้ย เชี่ยคนดังต้องเอาไปลง
เฮ้ย
เฮ้ยคนดัง
ติ๊กต็อก
เดี๋ยวนะอันเนี้ยพวกเอง3คนนี่เป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวงั้นว่างๆเดี๋ยวพี่ค่อยชวนเล่นโอเคเปล่า
ครับ
โอเคครับ
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
โอเค
ครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
เจอกันครับ
ยีดอย่างตึงเลยพี่
โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ท็อปก็โดนด่าเช่นเคยเนาะรอบแรกก็โดนคับพ่องเข้าไป stun เลยกูและก็รอบ2นี่หนักเลยนะครับทุกคนมันเหยียดผมยับเลยนะครับไม่ไหวเลยเนาะสังคม Free Fire ตอนนี้นะครับทุกคนแต่ก็ช่างมันละกันนะครับผมปล่อยให้พวกมันเล่นเกมอย่างสบายใจไปต่อละกันนะครับเดี๋ยววันหนึ่งมันก็คิดได้เองนะครับทุกคนถ้ามันคิดไม่ได้ก็ ชิบหายแน่นอนนะครับผมชีวิตมันนะครับผมก็ขออนุญาตไม่ยุ่งนะครับทุกคนก็ปล่อยให้เด็กมันโตไปเนาะและก็สำหรับคลิปนี้ครับทุกคนพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็สำหรับคลิปหน้าครับอยากให้พี่ท็อปนะครับทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว